ดีค่ะพบกับช่องน่ารักน่าเลิฟนะคะใครเห็นแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำสลามแบบใช้ โอ้ยไม่ใช่ ชันไร ก็ ค่อยๆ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 ก็ขยันขยันค่ะ ขยันขยันอุ้ยไข่แตกทำนี้ต้องตี กันเอง แล้วก็ทำด้านบนนี้ เราต้องแยกไข่กัน วะ แล้วทุกคนก็ว่า ไม่ได้ ได้แล้วนะทุกคน จะเป็นอย่างนี้อ่าเป็นอย่างนี้อ่าอ่าอ่า ทดสอบแล้ว แป๊บนึงนะทุกคนไม่ได้ โอเค เว้ย นิดเดียวไม่เป็นไร นี่ อึ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ก็คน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  คนอย่างนี้ เราเอาไข่แดงออกมาด้วยนะทุกคน เอาไข่แดงเราก็ทำอย่างนี้นี่ จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะให้ดู เห็นไหม เห็นไหมคะกูจะอ่ะอ่ะอ่ะไม่ใช่ ไข่กูตกหมดแล้ว แป๊บนึงนะทุกคน ต่อกันเลยนะคะตะกี้ไข่หกโอ้ยลืม ไข่ไก่นะคะใส่ไข่ไก่ แล้วก็ทำนี้อึ๊บอึ๊บ ให้ไข่แดงอ่ะมันแบบกระจายให้ให้แบบเปิดชามชามแล้วก็คนให้มันเข้ากัน เหมือนเรากำลังจะทอดไข่ ดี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  มันขึ้นฟองด้วยนะทุกคนมีคนมาแป๊บนึงขอขายของก่อนนะ ต่อเลยนะคะทุกคน เราก็มาทำไข่ต่อนะคะ ทำให้มันขึ้นฟองเยอะหน่อย ขึ้นฟองเยอะ กำลังถ่ายวิดีโออยู่ แล้วก็ทำให้มันขึ้นฟองปั๊บแล้วก็ทำให้ใส่แตกแล้วก็น้ำยาล้างจาน เนี่ย แล้วประมาณนี้แล้วก็ใส่แบบนี้ แล้วก็ใส่ประมาณช้อนเดียว ช้อนเดียวถูกแล้ว ช้อนหนึ่งนะทุกคน คนให้ทั่วนะคะ คนให้ทั่วทุกคนแล้วมันก็จะยืดหรือเปล่า เริ่มยืดนะทุกคน นี่เริ่มจับตัวแล้ว เฮ้ยจับตัวด้วย ตัวทุกคนมันจับตัวเป็นเยลลี่อะ จับตัวเป็นเยลลี่อะทุกคน นี่ มันก็จะยืดมากเลย ตักลุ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 กดิกดุกดิกดุกดิก พอมันลุกดิกเก็บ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  พอลุกดิกปุ๊บ ใช่ไหมทุกคน มันยังไม่เป็นใช่เราใส่อีกประมาณแบบครึ่งช้อนนะตอนนี้ครึ่งช้อน น้ำยาล้างจานจะหมด นี่เราก็คนต่อ ทุกคนของเราจับตัวแล้ว ได้อยู่นะ เดี๋ยวให้ดูนี่ เป็นไง เนี่ย ประมาณนี้คน แล้วก็ ประมาณนี้ปุ๊บ พอ วันนี้เราถ่ายทำเป็นวันครูแล้วนะ เลิกอะเราเป็นครูสอนทำแทน หนึ่งสองสามประมาณนี้โอเค ประมาณนี้นะทุกคน ถ่ายคลิปอยู่ กำลังยิ่งจมจมประมาณนี้มันก็จะเป็นแบบ นี้ เราให้ดู ก็จะเป็นแบบเย็นว่ำเย็นก้อนนะคะ คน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 ที่มันจะตัวเลยไอ้คนคน คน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 ไปเลยคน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  ก็ ทำต่อจนกว่ามันจะเป็นสลามนะทุกคน ทำต่อเลย เราก็ลอง จิบจิบจิบเอ้ยเป็นไงทุกคนของเราเป็น นี่ของเราเป็น นี่ไม่เป็นอ่ะ นี่เป็นน้ำจานอ่ะ อุ้ยมันเป็นกาว เป็นงัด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  เรายิ่งทำเยอะกว่าเดิม ตกละ อืมแต่ก็มันลื่นเลยทุกคนไม่เห็น นะกัน ได้นะฮะ ตรงนี้ลันดง ขอฉันเป็นคน ทั่วนี้ลันดง ขาดเลย อยากรู้ว่าเป็นยัง จำจำเลย จำจำจำได้แล้ว นี่ของเราเป็นแล้ว โอ๊ยแต่ติดมือเลย เอามาป้ายกัน เราก็ลองเอามาป้ายกล่องเลยก็ได้ที่เป็นกล่องกระดาษ กระดาษแบบไหนก็ได้ ลัง พอแล้วก็ลองเอา มาซบตรงนั้น ตรงนั้น นะตรงนั้นแบบเราก็เอาลองทำอย่างนี้ ก็ลงไปเลยก็ แค่พอมันปุ๊บ จุบจุบจุบแล้วก็จมด้านล่างต่อ เพราะว่าคนด้านล่างตก โทษทีเราตกลาย เราจะไม่ให้มันออกจากด้านข้างนะทุกคน ทำให้มันเป็นแบบก้อนๆ เดี๋ยวเราทิ้งสักพักนะเดี๋ยวมาต่อกันใหม่นะ แป๊บนึงนะทุกคนแต่ว่าเราต้องเอาไปช่แช่แช่ตู้เย็นนะคะ สักประมาณตอนนี้ ของเรา สิบแปดจุดสามห้าเราอีกห้านาทีประมาณทำเสร็จเท่าไหร่เราดูนาฬิกาแล้วก็อีกห้านาทีเรามาดูใหม่นะคะบ๊ายบาย